มาเด้อจ้ากินก้อยบักม่วง
เอาที่
บ่มีไผกินนำดอกเขาขี้เดียด
ที่เนี่ย
ครับ
มันเด็กขั้นเด็ก
อืม
อ่ะนั่นได้กับขั้นเด็ก
อืม
นี่
อืมอืม เครื่องมือแบบนี้
เออ
เออคันเก่าห้องจะเป็นจังไดวะ อยากรู้คือกัน
เออ
คันเก่าคันเฮาพอคันเก่าล่ะ หืม
ขายอะไรอยู่
ไอเอสดีไอเอสดี
ใส่หัวหอม
เอามันไปขายก็ได้ ของมัน
ก้อยใส่หัวหอม
ขายเออบ่ค่านั้นมันมาซื้ออยู่ปะที่ว่าว่าเห็นคันขาย
อืม
น่าจะซื้อมั้ง
นั่นแหละ
เดี๋ยวมัน
คนแห้ง อยากคนแห้ง
เครื่อง เออ เดี๋ยวเลย
ตั้งหัวมัน
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว นี่เดี๋ยว
แห้งคู่
สองไปสองพัน สอง เฮ้ย
ยี่
เย็ด
ต้องต้องไป ไปไปไปบางวันแล้ว
เบิร์นยางเลยบ่
เบอร์อะไร มันมีหรอ
ลอง
ว่าสิเฮ็ดแซ่บแซ่บคือเค็มวะ เค็ม
โตสาย อยากให้มันออกเร็ววะ อยากให้มันวะ
ตอนปรุงคือยังแซ่บอยู่ตอนกินคือเค็ม
อืม
<laughs>
แต่ใหญ่แต่แกโค้ง
มาเดี๋ยวเห็ดก่อน
มันบุกโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถแม่เกิดก่อคุ้มมาอยู่อ่ะไม่ รถแม่เกิดก่อคุ้มมาอยู่ เฮ็ดจังไดลำต้นลำต้นไม้แล้วมันเราเราสิ เราสิบ่เบี้ยวบ่อ่ะ ลำต้นไม้น่ะ
เริ่มต้นไหม
เออ ลองลองลองว่า
มันเห็ดอะไร
เอาให้รถให้รถมันเป็นแบบนี้ล่ะ
เริ่มต้นไหมอันเฮาบ่ได้ดวงดีปานขนาดนั้นเด้ ไปถ่ายแข่ง
เออถ่ายแข่ง รถ
ไอ้มัน